เอ้าวันนี้สุกัสไม่มา
สุกัสไม่มาวันนี้ อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับอ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วันนี้อ่ะสวัสดีคุณครูก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่าเรามาเริ่มเรียนวิชาการงานอาชีพกันเลยนะครับ จะเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยนะครับ ใครเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ว่าเราจะสอนนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับครูจะ เริ่มเรียนวิชาการงานอาชีพแล้วนะครับนะสำหรับวิชาการคำนวณเนี่ยก็จะจบแค่หน่วยการเรียนรู้ที่สามไปก่อนนะครับนะแล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่เหลือเราจะเรียนกันในสัปดาห์ในในเทอมหน้านะครับในเทอมหน้า โอเคนักเรียนเปิดหนังสือ ตามครูไปเลยนะครับมีหนังสือหมดทุกคนแล้วนะครับ นักเรียนว่างเรียนเอาหนังสือไปอ่านได้นะครับเรื่องงานบ้านนะครับนะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านนะครับอยู่หน้าที่ หน้าที่ห้านะครับ
หน้าที่ห้า
อ่าอยู่หน้าที่ห้านะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านอยู่หน้าที่ห้านะครับ เห็นไหมครับ อ่าที่มี ที่มีใครกำลังช่วยถูบ้านอยู่ครับ
พ่อ
อ่าพ่อกำลังช่วยถูบ้านอยู่เนาะโอเคอ่าแสดงว่าอยู่หน้าเดียวกันแล้วนะพ่อกำลังช่วยถูบ้านอยู่เนาะ
โอ๊ย สับสน
ชั้นปสอง
คุณครูครูอ้ามวันนี้ออร่าไม่ได้มาเรียนหรอ
เออออร่าสงสัยหลงวันแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลยออร่า อ่าโอเคดูอันนี้นะครับ อ่ามองเห็นแล้วใช่ไหมครับมองเห็นสไลด์ครูใช่ไหม โอเคมองเห็นแล้วนะครับนะอันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่สองการงานอาชีพนะครับ
ค่ะ
นะ อ่ะมาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานบ้านนะครับนะเรื่องเกี่ยวกับงานบ้านนะนักเรียนป สอง ก็สามารถทำงานบ้านได้นะครับนะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเรียนอยู่ทั้งหมด สี่เรื่องด้วยกันนะครับสี่เรื่องด้วยกันก็จะเป็นเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะว่านักเรียนจะต้องมีหน้าที่อะไรบ้างเมื่ออยู่ที่บ้านนะต้องช่วยกันทำงานบ้านเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่เล็กๆน้อยๆที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับ เรื่องที่สองเรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้านแล้วก็การช่วยเหลือครอบครัวนะของตนเองแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวด้วยนะครับนะ อันที่สามจะเป็นเรื่องการกวาดบ้านนะครับแล้วก็ที่สี่เรื่องการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะครับล้างจานล้างหม้อล้างช้อนล้างชามอะไรอย่างนี้ครับ จะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกัน
หนูเคย
นะ อ่ะมาดูเรื่องแรกก่อนครับบทบาทของสมาชิกในบ้านนะครับนักเรียนคิดว่าสมาชิกในบ้านทุกคนเนี่ยต้องมีหน้าที่หมดทุกคนใช่ไหมครับนะมีหน้าที่หมดทุกคนเนาะบางคนอยู่บ้านโดยที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ย เกิด การไม่รักกันได้นะครับ เกิดการไม่รักกันได้เนาะ ก็จะอาจจะเกิดแบบว่า เอ่อ คนนู้นทำบ้าง คนนี้ไม่ทำบ้างเนาะ ก็จะเกิดการ แบบว่าไม่มีการแบ่งหน้าที่กันนะครับ
รู้ละ
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ว่าในบ้านมีกี่คนก็แบ่งหน้าที่กันทำ ใครทำอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่นะครับ เพื่อใช้นอนหลับนะ พักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แต่ละครอบครัวเนี่ยมีจำนวนสมาชิกไม่ไม่เท่ากันนะ แตกต่างกัน บางคนอาจจะมีสี่คน บางคนอาจจะมีแค่สองคน บางคนอาจจะมีแค่สามคนนะ แตกต่างกัน แต่ว่าครอบครัวขนาด
หนูมีสิบเอ็ดคน
อ๋อเหรอ มี โอ้ มีสิบเอ็ดคนด้วยเหรอ ในบ้านบ้านเดียวเนี่ยนะ
เลยกว่านี้อีก
โอ้ ใช่ บางคนอาจจะมีเยอะใช่ไหมอ่า ครอบครัวขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีสมาชิกหลายคนนะครับ ครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีสมาชิกที่น้อยกว่านั่นเองนะ อ่า มาดูบทบาทสมาชิก ในบ้านนะครับ สมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ตามช่วงอายุใช่ไหมครับนะ คนที่ทำ คนที่อายุน้อยๆก็จะทำงานที่มันชิ้นเล็กๆเนาะ คนที่อายุมากๆก็จะทำงานที่มันชิ้นใหญ่ขึ้น มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะ บทบาทเนี่ยหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้นะครับ ทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ว่ากำหนดอะไรไว้ทำอะไรได้บ้างเนาะ หน้าที่เนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบนะครับ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตัวเองเนี่ย จะทำให้บ้านน่าอยู่แล้วก็มีสมาสมาชิกในบ้านมีความสุขนะ เราหมายถึงความถ้าเกิดว่าทุกคนมีความรับผิดชอบทำหน้าที่ทุกคนครบตามที่รับมอบหมายก็ ในบ้านนั้นก็จะมีความสุขนะครับ แล้วก็บ้านก็น่าอยู่ด้วย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนในบ้านไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดการทะเลาะกัน
อ่า เกิดการทะเลาะกัน อุ้ย ฉัน ฉันได้รับมอบหมายให้ล้างชาม แล้วฉันไม่ยอมล้างหรอก ปรากฏว่าเป็นไง ชามไม่มีกินนะ ฉันได้รับมอบหมายให้กวาดบ้านถูบ้าน แต่ฉันไม่ทำหรอก ปรากฏว่าเป็นไงครับ บ้านสกปรกมากเลย เดินเข้าไปนี่มีแต่ขยะ นักเรียนอยากอยู่บ้านนั้นไหมครับ ไม่นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะ ช่วยกันทำความสะอาด เพื่อที่จะได้บ้านของเราจะได้ดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย โอเค นะ มาดูตัวอย่าง นะครับ เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะครับ อ่า ตัวอย่างแรกเลย อันนี้พ่อใช่ไหมครับ พ่อนะ พ่อเป็นคู่ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดู แล้วก็ดูแลทุกคนในบ้าน อ่า อันที่สอง พ่อหารายได้นะ พ่อหารายได้มาช่วยจุนเจือครอบครัวนะ หาเงินมาซื้อข้าวซื้ออะไรเข้าในบ้านนะครับ อันที่สามคือพ่อสามารถซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ได้ อ่า เวลามีอะไรเสียอะไรพังเนาะ แล้วก็ให้พ่อเนี่ยเป็นคน ซ่อมให้มันกลับมาใช้งานได้นะ เช่นโต๊ะเก้าอี้พังอย่างเงี้ยครับนะ ให้พ่อเป็น เพราะว่าพ่ออาจจะผู้ชายอาจจะทำงานบ้านได้เก่งกว่าแม่นะครับ อ่า พ่อก็จะทำตัดสวน ทำตัดหญ้านะรดน้ำต้นไม้อย่างงี้ครับ
สวน
อ่า อาจจะมีล้างรถ อ่า มีล้างรถด้วยนะ
ยนต์
ส่วนแม่นะครับ แม่ก็จะอบรมสั่งสอนเหมือนกันเลย ดูแลทุกคนในในบ้านเหมือนกันนะ แม่ก็จะทำอาหารหารายได้นะ ประกอบอาหารแล้วก็ซ่อมแซมเสื้อผ้า อ่า หน้าที่พ่อกับหน้าที่แม่นะครับ อันนี้นะ สองอันนี้นะ ต่อไป
ตอนนี้แม่หนูกำลังจะจับ
ต่อไปหน้าที่ของลูกบ้างอ่าลูกที่เป็นพี่สาวพี่ชายนะว่าถ้าเกิดว่าใครมีพี่ใครมีพี่ก็ต้องควรที่จะทำแบบนี้นะครับตั้งใจเรียนอันแรกเลยนะครับตั้งใจเรียนนะเช่นกวางตุ้งเนี่ยกวางตุ้งมีพี่ใช่ไหมพี่ก็พี่ก็ควรที่จะตั้งใจเรียนนะเชื่อเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะซักเสื้อผ้าได้เองนะรีดเสื้อผ้าได้ถูบ้านได้ทิ้งขยะได้นะหน้าที่ของพี่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็สามารถเช็ดกระจกได้กรอกน้ำจัดโต๊ะอาหารล้างช่วยพ่อล้างรถยนต์ได้หน้าที่ของพี่นะส่วนตัวเราคราวนี้มาถึงตัวเราแล้วใครไม่มีพี่ก็งานทุกอย่างก็จะอาจจะแบ่งเบาภาระของพ่อแม่มาทำบ้าง
พี่ ตก หนูมี
ได้นะครับ
หนูมีห้าคน
มีห้าคนมีพี่ห้าคนเหรอ <laughs> โอเคส่วนตัวเรานะครับมาดูซิว่าตัวเราจะต้องทำอะไรได้บ้างอ่าอย่างแรกเลยที่ตัวเราทำได้ก็คือตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และก็ครูบาอาจารย์อันที่สองช่วยเหลือตัวเองในการอาบน้ำในใครอาบน้ำเองบ้างยกมือใครอาบน้ำเอง
วัน
โอ้ทุกวัน
ทุกวัน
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 ใครยังให้พ่อแม่อาบน้ำให้อยู่โอ้ไม่มีแล้วนะปสองแล้วนะโอ้ยปสองแล้วอาบน้ำเองได้แล้วนะ
เออ เก้าขวบแล้ว
อ่าช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำแต่งตัวหยิบจับหวีผมอ่ะหวีผมหวีผมเองไหม
หวีผมเองแต่งตัวเอง
อ่าหวีผมเอง แต่งตัวเองโอ้เก่งมากแล้วเก่งมากแล้วโอ้ยออร่ามาแล้วนี่ออร่ามาแล้วนี่
โอ้โหหนูไปร้านมาไปซื้อขนมมา
<laughs> อ่าแต่งตัวเองเนอะหยิบจับของด้วยตัวเองได้แล้วเนอะใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหารด้วยตัวเองมีใครยังให้พ่อแม่ป้อนข้าวอยู่อีกไหมมีไหม
หึ
ไม่มีโ
ไม่ไม่
กินเอง
อ้โห
ไม่ไม่ไม่คุณครูไม่
ไม่ใช่เด็ก
มีแต่น้องอยู่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เด็กทารกแล้วเนาะนะเพราะฉะนั้นนักเรียนทำเองได้แล้วนะพวกโอ้โหบางคนบางคนบางคนเด็กในกรุงเทพนะยังให้พ่อแม่แบบป้อนข้าวให้อยู่เลยถ้าเกิดว่าไม่ป้อนไม่กินอย่างนี้โอ้โหตายเลยแย่เลย
เท่านั้นน่ะ โอ
นี่
้
แสดงว่าไม่มีหน้าที่ของตัวเองนะแสดงว่าไม่รู้หน้าที่ของตัวเองอ่าจัดเก็บของเล่นของใช้และอุปกรณ์การเรียนอ่าทำเองไหมพวกนี้
อืม
ทำเองเปล่าจัดเก็บของเล่นหรือเล่นเสร็จแล้วก็ทิ้งโยนไว้กลางบ้านเลยให้แม่มาเก็บอย่างนี้ไหม
อืมไม่เคย
ไม่นะวันนั้นทำเองได้เนาะ
ไม่เคย
จัดเก็บอุปกรณ์การเรียน
มีแต่น้อง
นะ
ครูขนาดหนูกินไก่หนูยังให้ขนาดหนูกินไก่ แม่หนูยังหนูกินไก่ไม่เกี้ยวหนูยังให้แม่กินไก่ไก่ให้มันหมดอ่ะ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ละ <laughs> โอเคต่อไปกวาดบ้านล่ะใครกวาดบ้านเองมั่งยกมือหน่อย
หนูจะเอาไปแบ่งแม่
กวาดบ้านเองกวาดบ้านเองยกมือให้ครูดูหน่อย อ่ากวาดบ้านเองเอาเริ่มเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
ล้างจาน ล้างจานด้วย
ล้างจานเอง ล้างจานเองยกมือ กวางตุ้งกวางตุ้งล้างจานเองเปล่า
หนูบางตอนนั้นนะตอนยังไม่ปิดเทอมมาหนูล้างจาน
ไม่ แล้วตอนนี้ไม่ล้างแล้ว
อื้อหือ
เหรอ
ถูบ้าน
อ๋อ
ถูบ้านถูบ้าน
อ๋อโอเค
ถูบ้านอย่างน้อย
บ้านหนูก็เคยอยู่บ้านหนูก็เคย
ถูบ้าน
ล้างจานแล้วกลัวแม่บอกว่ากลัวออร่าจะทำจานแตกหมดก็เลยไม่ให้ล้างดีกว่าใช่ไหม
เปล่าอยากถูบ้านมัน มันเหมือนแบบอารมณ์ไม่มีการล้างจานอ่ะ
อ๋อแต่ถูบ้านถูบ้านมีอารมณ์มากกว่าอ๋อ
ตอนที่หนูถู ตอนที่หนูถูบ้านหนูลืมลง
ครูถ้าป่าเนี้ย โรงเรียนเราไม่มีโควิดป่านี้เราเรียนได้สบายแล้วเนี่ย
ใช่ได้ไปถูที่โรงเรียนแล้วเนี่ยบัดนี้
ใช่
โอเคล้างจานล้างแก้วน้ำเนาะล้างจานล้างแก้วน้ำพวกนี้นะเรียนสามารถทำ
ไปเก็บขยะ
ครูวิชานี้
เองได้นะครับ
น้ำ
มันต้องใช้หนังสือเปล่า
น้ำ
วิชาการงานอาชีพนะครับออร่า
ฮะ
วิชาการงานอาชีพเนาะเอาหนังสือการงานอาชีพมา
หน้าไหนอะ หน้าไหน
หน้าที่หน้าที่เจ็ดใช่ไหม
ครูคะใช้หนังสือเดิมใช่ไหมคะ
หน้าที่ ใช้ครับ อ่าใช้สมุดเล่มเดิมครับ
สมุดเรื่องเดิม
อ่าสมุดเล่มเดิมเนาะ อ่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า
หน้าที่เท่าไหร่นะครู
หน้าที่เท่าไหร่ครับน้องนุ่น
หน้าที่เจ็ด
เจ็ดครับเจ็ด อ่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าไองานบ้านที่เราสามารถทำเองได้เนี่ยมีอะไรบ้างเนอะคราวนี้มาดูประโยชน์กันบ้างว่าเออเวลาทำงานบ้านเองแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ข้อแรกเลย
โอเคค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตัวเองเนี่ย นะสามารถจัดเก็บอุปกรณ์ของเล่นให้เป็น
หน้าที่แปดและออร่า
ระเบียบได้นะครับ อ่านะดิ จัดเก็บอุปกรณ์ของเล่นให้เป็นระเบียบได้แล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์การเรียน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะครับ
เอ้ยหน้าที่เก้า
ต่อไปดูงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวดูบ้างนะครับงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมีอะไรบ้าง เช่นการดูแลรักษาบริเวณบ้านเก็บขยะบริเวณรอบๆบ้านนะครับเครื่องใช้ สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเป็นการอำนวยอำนวยความสะดวกนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของคนในครอบครัวนะเช่นปัดกวาดเช็ดถูอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆช่วยประกอบอาหารล้างผัก นะหั่นหมู อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะกรอกน้ำใส่กระบอกนะช่วยจัดโต๊ะอาหารเตรียมจานเตรียมช้อนนะ ซักเสื้อผ้าซักถุงเท้าเองไหนใครซัก
ให้ ให้ปะ
ใครซักถุงเท้าเองบ้าง โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไม่
กูด เยี่ยมเลยอ่า แล้วก็ล้างภาชนะเองก็ได้นะครับนะล้างเอ่อทานข้าวเสร็จแล้วก็ล้างจานเองล้างจานของตัวเองเนี่ยเป็นต้นก็ได้
ค่ะ
ครูทำไมมันตั้งเป็นแนวตั้งไม่ได้อะมันตั้งเป็นแนวตั้งไม่ได้
อันนี้ก็เป็นแนวตั้งแล้วจ้ะ
หน้าที่สิบแล้วออร่า
อ่า ปัดกวาดเช็ดถูนะช่วยประกอบอาหารก็ได้นะครับบางคนช่วยเด็ดผักนะหั่นหมูเนี่ยได้
หนูเคยทำหนูทำประจำ
อ้าวเก่งมากเลยเดี๋ยวครูจะให้ ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูดูด้วยตอนที่ทำดีไหม เดี๋ยวใครไม่ทำก็หัดไปทำซะ
ไม่ทำก็บ้าแล้วครู
<laughs> อ่ะโอเค เราขอจบไว้เท่านี้นะครับครูสั่งงานเลย
งานอะไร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 
งานอะไร อ่ะดูหน้าที่เจ็ดครับหน้าที่เจ็ด หนังสือหน้าที่เจ็ดนะ
งานที่เจ็ด งานที่เจ็ดเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ดูหน้าที่เจ็ดครับ ให้นักเรียน เลือกกิจกรรม
ด้วย
งานบ้านหนึ่งกิจกรรม นะให้เรียนเลือกกิจกรรมงานบ้านหนึ่งกิจกรรมว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำอะไรได้ นะครับว่าสามารถทำอะไรได้เช่น ล้างจาน เออล้างแก้วล้างภาชนะซักผ้าทำอะไรก็ได้ครับหนึ่งกิจกรรมเนาะจากนั้น ให้ทำกิจกรรมนั้นแล้วถ่ายรูปมาส่งครูครับ
ครูคะ
ค่ะ
เราตีกรอบแล้วเราก็เขียนใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปมาส่งครูครับ ถ่ายรูปตอนที่นักเรียนทำมาส่งครู ใช้มือถือเรานี่นะครับถ่ายรูป ว่าอยู่บ้านนักเรียนทำกิจกรรมงานบ้านอะไรบ้าง
อืม
นะ
ครูบ้านรดน้ำต้นไม้กรอกน้
อ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดรดน้ำต้นไม้นักเรียนก็ให้แม่ถ่ายรูปตอนที่หนูกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วก็มาส่งครู
ำอ๋อค่ะ
โอเค อ่าถ้าเกิดว่า ล้างจานก็ให้แม่ถ่ายรูปตอนที่ล้างจานอยู่แล้วก็มาส่งครู แค่นั้นเอง
ค่ะ
ง่ายเนอะการบ้านวันนี้แค่ทำงานบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งครู
ครูมีเวลาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจนถึงอาทิตย์หน้าเลย ถึงวันอังคารหน้า
ค่ะ
หนูจะทำทุกวันเลยเหรอออล่า
อืมบางทีหนูก็ทำทุกวันบางทีก็ทำบางทีก็ทำแบบแม่สั่งไง
อ๋อต้องให้แม่สั่งก่อน
หนูกรอกน้ำไปแล้ว
อ่ากรอกน้ำก็ได้นะครับกรอกน้ำก็ได้เนาะอ่าเลือกมางานบ้านหนึ่งอย่างครับเลือกอะไรก็ได้
หนูหนู เดี๋ยวหนู
คือไม่ต้องทำในหนังสือใช่ไหมคะ
เรียนออนไลน์เสร็จก็ต้องไป
ไม่ต้องทำหนังสือครับแค่ถ่ายรูป
แค่ถ่าย แค่ถ่ายทำ
ใช่ถ่ายรูปตอนที่นักเรียนทำกิจกรรมอันนั้นอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็ส่งอ่าไม่ต้องเขียนเลยครับอันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องเขียนใช่ไหม
ใช่งานบ้านงานเออถ้าเกิดว่าเป็นวิชาการงานอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการปฏิบัตินะครูก็เลย ให้ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปนะถ่ายรูปแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเขียนลงในสมุด
ครูวันนี้มาพิเศษจังเลยอะครูอะ
อะไรนะ
ใครมีน้องต้องดูน้อง
เออใครมีน้องก็ดูดูแลน้องได้ ใครมีพี่ก็ดูแลพี่
ดู
หนูหนูขออุ้มหนูขอแม่อุ้มน้องแม่ก็ให้หนูอุ้มน้องนะแต่ว่าน้องไม่อยู่กับหนู
วัน ไหวอ่ะน้องหนักอ่ะ น้องชอบดูแต่แพท น้องอ้วน
น้องอ้วน ให้เลือกแค่อันเดียวนะครับเลือกแค่กิจกรรมเดียวนะ
ตอนนี้น้องหนูแก้มเป็นกระติกแล้วอะครู
เลยโอ้ยเอามาให้ครูมั่งสิครูอยากจะอุ้มน้องแน่เลยนะ ทำไมอ่ะ
ครูครูระวังเป็นโควิดนะครูครูฉีดวัคซีนอย่างนะ
ฉีดแล้วครบสองเข็มเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืมเดี๋ยวดูอาการก่อน
อ่านักเรียนดูหน้า ดูหน้าที่เก้าก็ได้นะครับหน้าที่เก้าก็ได้นะเช่นจัดเก็บของเล่น อ่าหรือว่าจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋านักเรียนนี่ก็ถ่ายรูปมาได้นะครับนะหน้าที่เก้าหน้าที่สิบนะครับ อ่าหน้าที่สิบก็ได้นะครับปัดกวาดเช็ดถูบ้าน
หนูทำแค่หน้าที่หนูทำแค่หน้าที่เอ่อ เจ็ดพอ
เออครูว่าครูให้เลือกแค่สี่อันนี้ดีกว่า ได้ไหมให้เลือกแค่สี่อันนี้อย่างแรกเลยคือจัดเก็บของเล่นอย่างที่สองจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนอย่างที่สามปัดกวาด
ฮะ ได้
บริเวณบ้านโดยใช้ไม้ขนไก่อย่างที่สี่
หนู
ช่วยพ่อแม่
ของเล่นหนูไม่ได้เล่นแล้ว
ช่วยแม่ทำอาหาร อ่ามีสี่อย่างนี้ให้เลือกดีกว่าจะได้ไม่ต้อง มาเยอะแยะได้ไหมได้ไหมหรือว่าหรือว่าอยากจะคิดเอง
กวาดบ้านด้วยขนไก่
เออหรือว่าอยากจะคิดเองเอาไงอ่ะยกมือ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคิดเองยกมือดีกว่าอ่ะใครอยากจะคิดเองยกมือ
โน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 
สามสี่อ่ะงั้นโอเคงั้นคิดเอง
ครูคะสี่อันใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอาตามที่ครูบอกก็คือมีแค่สี่อัน นะมีแค่สี่อันมีอันที่หนึ่งคือ เอ่ออะไรนะเมื่อกี้นี้ <laughs> กวาดบ้าน
ครูนี่ขี้ลืมเก่งจริงๆเลย
เอาไม่ใช่ อันที่หนึ่งคือจัดเก็บของเล่นอ่าอันที่สองจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนอันที่สามคือ อันที่สามคืออะไรนะ อันที่สามคือปัดปัดกวาดอันที่สี่คือช่วยพ่อแม่ ทำอาหาร โอเคไหม
อันที่หนึ่งหนูเปลี่ยนเอามามาเอามาเป็นปัดที่นอนละ
หรือหรือจะเลือกเองอ่ะหรือจะเลือกเองหนูจะเลือกเองไหมหรือจะเลือกทำอะไรก็ได้เองแล้วก็ถ่ายรูปมา ใช่ไหมจะเอาแบบนั้นป่ะ
ค่ะ
หรือจะให้ครูเลือกให้ เอาเลือกเอาเอาใหม่เอาใหม่เลือกเองยกมือเลือกเองยกมือ
เออ
เลือกเองยกมือ
หนูยกก่อนครูหนูยกก่อน
โอเคงั้นโอเคงั้นเลือกเอง นะกวางตุ้งนะกวางตุ้งเลือกเองนะลูกนะ นะโอเคเลือกเองอ่ะเลือกเองเอาเอาอะไรก็ได้ตอนที่ตอนที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะตอนที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะถ่ายมาหนึ่งรูปพร้อมเขียนชื่อด้วย นะให้คะแนนด้วยนะอันนี้นะ เพิ่มในอัลบั้มของครู โอเคการบ้านวันนี้ง่ายนะแต่ว่านักเรียนต้องไปลงมือทำแค่นั้นเอง นะการบ้านชิ้นที่หนึ่งของเราวันนี้ โอเคมีใครสอบถามอะไรไหมเรื่องการบ้าน ไม่มี ไม่มีแล้วใช่ไหม
หนูจะเอา
โอเคถ้าเกิดว่าไม่มีก็ขอจบการเรียนการสอนวันนี้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนไปส่ง การบ้านได้ถึงสัปดาห์หน้านะครับส่งทำวันไหนก็ได้ส่งมาแค่รูปเดียว
ครูจะลงทำเหมือนเดิมใช่ไหมไอ้พ่อแม่ถ่ายรูปให้หรือว่าครูเปลี่ยน
ใช่ใช่ อ่าก็ให้พ่อแม่ถ่ายรูปให้ค่ะ ทำงานบ้านหนึ่งชิ้นแล้วให้พ่อแม่ถ่ายรูปให้ ให้หนูคิดเองว่าให้หนูเลือ้ก
ได ครับ
ให้หนูเลือกเองว่าจะทำอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าครูเลือกให้มันจะมีแค่สี่อย่าง
เอารดน้ำต้นไม้ดีกว่าถูก
อ่ารดน้ำต้นไม้ก็
มีรดน้ำต้นไม้
ถ่ายรูปกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เลยอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดล้างจานก็ถ่ายรูปกำลังล้างจาน ปัดกวาด
เออเรื่องมาอย่างเดียวเรื่องมาเรื่องมาได้แค่อย่างเดียวใช่ไหมคะครู
ที่นอน เลือกมาแค่อย่างเดียวพอค่ะ
กดบ้านกดมา
เวลาถ่ายปุ๊บเสร็จปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปก็เสร็จก็ก็เสร็จเป็นการบ้านเลยค่ะ
เอาสี่ สี่รูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สี่รูปใช่ไหมคะ
รูปเดียวครับ รูปเดียว ทำอย่างเดียวเลือกอย่างเดียว อ่า แค่อย่างเดียวพอ แค่หนึ่งอย่างพอ
อย่างเดียว
อ่า เลือกอะไรก็ได้ครับหนึ่งอย่าง
ปัดที่นอนดีกว่า
เอ่อปัดที่นอนก็ต้องมีไม้ปัดขนไก่ด้วยนะ ต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะที่บ้านนะไม่ต้องไปซื้อใหม่นะ
ไม่มี
มีที่บ้าน ปัดโทรทัศน์ก็ได้
บ้านหนูไม่มีมัดใส่ผล
ปัดโต๊ะก็ได้
บ้านหนูไม่มีมัดปากไข่
แม่
มาถึงก็
โทรศัพท์ แม่ไม่ได้ไปทำงานเหรอวันนี้ ไม่ได้ไป
แม่ไม่สบาย
อ๋อแม่ไม่สบาย อ๋อ ก็เลยอยู่กับน้องนุ่น
แม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
อ๋อเหรอ แพ้วัคซีนเหรอ แม่แพ้วัคซีนเหรอ
แม่หนูฉีดแม่แม่หนูก็ฉีดกันเพื่อจะฉีดเพื่อจะฉีดได้หนึ่งเข็ม
เหรอ เอา ครูฉีดสองเข็มแล้วเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เห็นเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหน้ามีอาการครูอยากให้หนูเห็นหน้านะ
<laughs> ครูฉีดเข็มที่สามแล้วเนี่ย โอเคได้ไหม ได้ไหมครับตีน้อย
ได้
ได้
ค่ะ
ตีน้อยได้ไหม โอเคอ๋อได้อ่า
Yes
หนูหนูมาใหม่ หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่ออะไรครับ เปิดไมค์ด้วยครับ
เห็นแค่สี่คน
เปิดไมค์ยัง โอเค เปิดแล้ว ครูสั่งการบ้านแล้วนะลูกนะ
เห็นแค่หกคน
ไปหนูเข้าช้า ครูเรียนตั้งแต่บ่ายสองนะลูกนะ ครูเรียนตั้งแต่บ่ายสองโมงนะ พอดีหนูเข้าช้านะ
เรียนวันพุธ
ครูสั่งการบ้านแล้วให้นักเรียน
ไม่เรียนวันศุกร์
ฟัง ฟังดีๆ
วันศุกร์ทุกวัน
ให้นักเรียน นุ่นอย่าเพิ่งพูดแทรก ให้นักเรียนไปทำงานบ้านหนึ่งชิ้น ทำงานบ้านงานอะไรก็ได้ เช่นกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจานนะหนึ่งชิ้นนะ เสร็จแล้วถ่ายรูปนักเรียนตอนที่ทำกิจกรรมอันนั้นอยู่ นะครับ แล้วก็ส่งครูในอัลบั้ม ในกลุ่ม
หาหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายหนึ่งรูปหนึ่งรูปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป เช่นหนู
ก็ถ่ายรูปไง
เช่นหนูเช่นหนูล้างจานอยู่ หนูก็ให้แม่เนี่ยถ่ายรูปตอนหนูล้างจาน แล้วก็มาส่งครูแค่นั้นเอง เนาะ ถ้าเกิดว่าหนูกวาดบ้านอยู่ ก็ถ่ายรูปตอนกวาดบ้าน แล้วก็มาส่งครู โอเคไหม ถ้าเกิดว่าหนูจะเลือก ดูตามในหนังสือนะ หนังสือหน้าที่ที่แปดที่เก้ามีให้เลือกนะครับ ว่าว่าทำอะไรยังไงบ้างเนาะ ในหนังสือเรียนการงานนะครับ
เก็บอุปกรณ์
นะ อ่า เก็บอุปกรณ์ของเล่นเนาะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์การเรียน
การเรียน
ก็ได้นะครับ เก็บ
การเรียนสำคัญกว่า
นะ เลือกเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้อยากอยากทำอะไรเนาะแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูอย่าลืมเขียนชื่อมาด้วยนะครับครูจะได้ให้คะแนนถูกนะครับ โอเคไหมได้ไหมครับ
ไม่อยากดูคะแนนอ่ะ
โอเค ฮะ อยากรู้คะแนน
อยากดูคะแนน
อยากดูอะไรนะ
อยากดูคะแนนหนู
อยากดูคะแนนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคนอื่นจะอิจฉาเราแย่เลยนะ เพราะว่าเราเข้าเรียนตลอด อ่าได้ร้อยคะแนนเต็มทำไงล่ะ คนอื่นที่ไม่เข้าเลยไม่เข้าเรียนเลยนี่ <laughs> ทำไงดี
ที่หลังเนี่ยไม่ใช่เองนะ
อะไร
มันมีเวลาอีกเยอะเลย
อ๋ออ่ะโอเค
ก็เคยลืมเข้า
หนูลดน้ำต้นไม้ห้าโมง
เก่งมากเข้าตรงเวลาเป๊ะ
เพราะเพราะฉะนั้นต้องถ่ายตอนห้าโมง
เอาถ่ายตอนกี่โมงก็ได้วันเนี้ย แต่อย่าลืมถ่ายมาแล้วกัน
อือ
หมาคุยประตู
โอเคถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบการเรียนการสอนวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนูเข้าช้านะลูกนะ <laughs> วันหลังมาเข้าเร็วๆนะ
แม่
โอเค
ครูวางได้เลยใช่ไหมคะ
เอาน้องมาให้ครูอุ้มบ้างสิ
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
หนูจะไม่ให้ใครมายุ่งกับน้องหนู
<laughs>